ถ้าจะบอกว่านี่คือทางไปห้องน้ำหรือว่าจะถามว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ประโยคง่ายๆเลยถ้าจะบอกว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนก็ขึ้นด้วย where เลยใช่ไหมคะ Where is the toilet? แต่คำว่า toilet เนี่ยฝรั่งจะเห็นภาพเป็นชักโครกอะค่ะ ถ้านักเรียนจะเปลี่ยนเป็น restroom จะสุภาพกว่า มันจะดูเพราะขึ้นนะคะ rest ที่แปลว่าพักผ่อนใช่ไหม restroom พอเราเข้าไปห้องน้ำแล้วรู้สึกผ่อนคลาย <laughs> คำว่าห้องน้ำมีความแบบมีหลายคำมากเลยค่ะ restroom ใช่ไหมอ่ะ toilet นะคะ bathroom ก็ได้ค่ะ หรือว่า washroom ห้องที่เราไปล้างมือจะได้ไม่เห็นภาพว่าเราเข้าไปทำอะไรในนั้นนะคะ ไม่เป็นทางการอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า loo L O O loo ก็ไปห้องน้ำเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นบนเครื่องบินหรือรถไฟเนี่ยจะเป็นคำว่า lavatory lavatory นะคะแล้วก็อีกคำที่ไปห้องน้ำก็คือ water closet หรือว่าพูดสั้นๆว่า WC อะค่ะ water closet อุ้ยเห็นไหมมีหลายคำเลยนะคะ คือนักเรียนเลือกใช้สักหนึ่งคำก็ได้ค่ะ แต่ควรจะรู้จักทุกคำเพราะว่าเวลาที่เราไปต่างประเทศเนี่ยฝรั่งอาจจะไม่ได้พูดคำว่า toilet หรือว่า bathroom อย่างเดียวเขาอาจจะพูดคำว่า restroom washroom อย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้อะค่ะอ่ะถ้าเราอยากจะถามให้สุภาพขึ้นนะคะ Where is the restroom ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็น Can you tell me where the restroom is? ก็จะดูสุภาพขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ขึ้นด้วย can you หรือ could you ก็ได้ค่ะ Could you เนี่ยจะยิ่งสุภาพขึ้นอีกค่ะ Could you tell me where the washroom is? เนี่ยคุณช่วยบอกได้ไหมว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ ส่วนคนที่จะบอกทางนะคะ ก็บอกได้ว่า นี่คือทางไปห้องน้ำใช่ไหม This is the way to the restroom. ถ้ายังนึกไม่ออกจริงๆเรียกพูด toilet ก็ได้นะคะ This is the way to the toilet. ที่เรานึกออกเราใช้ได้ทันทีอะค่ะ อย่ากังวลเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนไปแล้วเนี่ยก็พยายามเอาคำศัพท์ใหม่ที่เราเรียนไปใช้จะได้จำได้แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ ส่วนในคลิปที่ครูหนุนไปงานชื่อว่านรกใช่ไหมคะ เพื่อนก็เลยถามว่า เออ ถ้าจะบอกว่าทางไปนรกจะพูดว่ายังไงนะคะ ก็คือคำว่า the road to hell หรือ the path to hell ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือถนนหรือเส้นทางที่เราจะไปนรกอะไรอย่างเงี้ย เอาละค่ะ วันนี้ได้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยไปหลายคำเลยใช่ไหมคะ นักเรียนพิมพ์ไว้ได้ไหมว่ามีกี่คำจำได้ทุกคำไหมคะ จดลงสมุดยิ่งดีเลยนะคะ เพราะอย่างที่คุณบอกว่าเวลาเราไปต่างประเทศจริงเนี่ยแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะใช้คำว่าห้องน้ำต่างกันไปค่ะ อาจจะพูด toilet ก็ได้ restroom ก็ได้ หรืออาจจะพูดว่า washroom เนาะบนเครื่องบินบนรถไฟใช่ไหม lavatory ไม่เป็นทางการอีกคำหนึ่งคำว่า loo L O O loo เงี้ย คนไทยจะนึกถึงรู <laughs> ลงรูไปไม่ใช่นะคะ แล้วก็ WC water closet เห็นไหมฮะ มีความหมายที่เป็นคำว่าห้องน้ำเยอะมากเลย ให้ดีก็คือพิมพ์เอาไว้ค่ะ จะได้เป็นการทบทวนนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกดีใจว่าเฮ้ยนักเรียนตั้งใจเรียนนะส่วนใครอยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ ทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบาย.